ในบรรดาซอฟต์เสิร์ฟราคาประหยัดแบรนด์ไหนจะอร่อยที่สุดคำเตือน คลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ เริ่มจากแบรนด์ดีแบรนด์ดังสาขาขึ้นไวมาก รสชาติหวานกำลังดีแต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกถึง body เท่าไหร่ละลายก็ไว โคนก็บางแต่ว่าโคนอร่อยนะ อย่างอื่นๆนอกจากไอติมก็อร่อยดีมีที่นั่งด้วยอะเอาไป 7.5 แล้วกัน ต่อไปแบรนด์ใหม่จากจีน WeDrink เราไปเห็นในเฟซว่าเขาเป็นคู่แข่งของ เพราะว่า line product เหมือนกัน สีคล้ายๆบ้านกรองน้ำ รสชาติหวานมากแต่ว่าหอมดีนะ โคนหนา ละลายไวเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีที่นั่งเอาไป7ละกันค่ะ ต่อไปพี่แมคโดนัลล์เราโตมากับซอฟต์เสิร์ฟอันนี้แหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมบางทีเขาก็ชอบไม่ขายอะรสชาติหวานหอมกำลังดีเลยค่ะ กินไปรู้สึกถึง body แล้วก็ไม่ละลายไวด้วยนะ ในส่วนตัวไอติมเนี่ยชอบของแมคโดนัลล์มากที่สุดแล้ว แต่ว่าโคนเนี่ยมันเชยทุกคนมันไม่ใช่วอฟเฟิลโคนหักคะแนนโคนแล้วกันให้ 8.5 ค่ะ สุดท้ายซอฟต์เสิร์ฟจากอีเกียราคาถูกสุดแค่ 8 บาทเอง แต่ว่าเป็นรสถั่วเหลืองนะ รสชาติเหมือนว่ากินไอติมไวตามิลค์อะหวานมากไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ แต่ว่าในบรรดาร้านที่กินมาชอบโคนของอีเกียมากที่สุดแล้วก็